บรรยากาศสวยงามเลยจ้ะพี่น้อง ทะเลหน่อยจ้ะทุกคน เรือหยอดลำมาเลอเลยจ้ะพี่น้อง ชมบรรยากาศหนองบัวลำภูนำกันเด้อจ้ะทุกคน ฟ้าก็สวยงาม บรรยากาศก็ดีวิวก็สวยจ้า นี่จ้ะทุกคน สวยงามบ่ สุดยอดนะพี่น้องเนาะ น่าอยู่ที่พี่น้องบ้านนอกของหน้าเฮา อากาศดี อากาศดีวิวก็สวยมีภูเขาล้อมรอบสวยงามบ่จ้าทุกคน นี่จ้ะพี่น้อง สวยงามสวยงาม แดดคักขนาดเลยพี่น้องแดดแท้แดดว่าเลยจ้ะทุกคน เรือยอดลำนี่สวยงามบ่พี่น้อง ขนาดอยู่ไกลยังลำใหญ่นะพี่น้องไปเบิ่งไกลๆมึงเด้เนาะ พูนบรรยากาศสุดยอดบ่พี่น้อง บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน พูน ฟ้าก็สวยงามนะจ๊ะ เลิกมองดูฟ้าคือว่านะพี่น้องก้มหน้าลงดินพู้นล่ะ เพลงสายัณห์ดอกว่าสุดยอดบ่พี่น้องสวยงามไหมจ๊ะเนาะ นี่พี่น้องบรรยากาศบ้านเราจ้าเพื่อนๆสวยงามจ้าแดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ยบักพริกก็เหี่ยวตบซบแตบแสบอยู่ ขนาดปลูกได้หลายมื้อแล้วเนาะ นี่คือมะละกอจ้ะทุกคน อุ้ยลมเย็นแล้วพี่น้องอารมณ์เย็นมาแล้วลมมาแล้วเย็นสวยๆแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย เนี่ย บรรยากาศดีพี่น้องท้องฟ้าก็สดใสขนาดเลยแดดแจ่เลยพี่น้องเอ้ย สวยงามพร้อม แดดแท้แดดว่าพี่น้องเอ้ย แดดคักแดดแน่แดดบ่บรรยะบรรยังเลยจ้าทุกคน นี่ต้นหอมพี่น้อง อันนี้หอมบัวเลยเด้พี่น้องนะ หอมบัวเลยจ้าทุกคนนะ ปลูกของกินเยอะแยะเลย บริเวณรอบๆเรือยอชต์นี่ก็มีต้นมะพร้าวพี่น้อง แล้วก็ขอบเพิ่นก็มีดินทรายคล้ายๆทะเลไปจั่งซั้นแหมพี่น้อง ทะเลภาคอีสานทะเลหนองบัวลำภู <laughs> ทะเลส่วนตัวจ้า เรือยอชต์ลำบักใหญ่เมือเลอเลยจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้า สวัสดี